โอ้โยโย่สวัสดีครับอะไรนะครับนะวันนี้นะแมวมัน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับผมเอาละครับผมวันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์777นะครับแล้วก็วันที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยนี่ครับ วันที่4นะครับวันที่4แล้วนะก็เหมือนเดิมนี่กดแบบ สดๆให้ดูเลยแต่ละวันนะครับผม นี่ครับเราซื้อการ์ดเดือนมาไว้1นะครับโอเค มาต่อ นี่ครับไล่ดูตรงนี้เลยนี่ครับ เลเวลจากเลเวล46เนี่ยเลเวล46เนี่ยเราจะได้อันนี้มานะเพื่อนๆนี่เขาเรียกว่า ใส่สาตราได้เนี่ยครับ ใส่สาตราได้ก็จะใส่ผมใส่ทวนเทพของจูล่งไปนะ เนี่ยกระบี่คู่ผัวเมียของตัวเล่าปีแล้วก็อุยซีนะซึ่งถ้าเพื่อนๆเล่นเสี่ยวเกี้ยวนะโดยปกติเพื่อนๆเล่นเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะต้องรีบ อัพตรงสาตาเสี่ยวเกี้ยวให้บวก25ไวๆนะครับ แต่ว่า ครั้งนี้ผมจะไม่เล่นเสี่ยวเกี้ยวให้นะครับครั้งนี้ผมจะเล่นสูตรที่ไม่เล่นเสี่ยวเกี้ยวให้นะก็เปลี่ยนบ้างแหวกแนวบ้าง เพื่อที่จะดูว่าเอ้ยมันยังพอเล่นได้ไหมแต่ว่าโดยปกติถ้าเพื่อนๆน่ะเพื่อนๆเล่นน่ะมือใหม่หรืออะไรเงี้ยควรเล่นเสี่ยวเกี้ยวนะครับเพราะว่ามันจะ เก่งมากๆนะครับมันจะเก่งมากๆแต่ผมจะ ทำการทดลองให้ดูนะครับว่าผมจะไม่เล่นเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผมอยากทำการทดลองให้ดูนะครับ มาก็ เพื่อนๆผมก็จะอัพศาสตราไปอย่างเงี้ยให้ เนี่ย อัพศาสตรา อัพศาสตราไปอย่างเงี้ย ก็วิธีอัพเนี่ยก็จะเนี่ยครับร้านศาสตราอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ refresh ไป refresh หาอุ้ยเป็นถ้าเป็นของจูล่งผมใช้ทองซื้อไปเลยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ refresh หา เล่าปีอย่างเงี้ยก็ซื้อของเล่าปีมามีตัวหลักด้วย เนี่ย refresh หา ของที่เราต้องการนะ มันจะมีบอกอยู่ refresh ไป อ้าวจูล่งถ้าจูล่งผมก็ต้องซื้อครับ อย่างเงี้ย โหอุยซีเหรออุยซีเอาก็ได้มา ทวนฟ้า อ้าวจูล่งหู12,000เก็บไว้ครับเนี่ยประมาณอย่างนี้เพื่อนๆมาขอไล่ดูต่อมาถ้าเป็น นี่ยากำลังผมเหมือนเดิมซื้อเต็ม ซื้อเต็ม นี่อย่างนี้แล้วก็ หีบเหรอ ซื้อมา8 เดี๋ยวนะ มีเท่าไหร่ มี10ซื้อมา10นี่ ลองซื้อมาเอามาเสี่ยงดวงเล่นดูบ้างนะ นี่ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม ตรงเนี้ย ก็หา จุกันเหลียง เห็นไหม มันขึ้นพันธนาการเราก็เอานะครับ เนี่ย อันไหนไม่ขึ้นเราก็ไม่เอานะ นี่ครับ พันธนาการเอาครับ อ้วนเซี่ยวนี่ขึ้น เห็นไหม สีเขียวอะ สมุดขุนพล กดครับ เนี่ยครับ วิธีเนี่ยทำให้ได้ตัวได้ง่ายที่สุดเลย ลิโป้เหรอ สมุดขุนพล เอามา โอ้ จูโล่งเนี่ยครับ จูโล่ง จนเก็บจะได้120แสนแล้ว ดีเลย มากดไปเรื่อยครับ จูกันเหลียง ดี โชคดี เนี่ยครับ นี่เราปี นี่เตียวหุยเนี่ย เก็บงี้ไปเรื่อยนะครับ ลานประลองก็แลกของ นี่เหมือนเดิม อันนี้แลกให้ครบ นี่แลกให้เต็มครับ ร้านสมบัติ อันนี้ผมยังไม่ได้แลกอะไรนะ ร้านกองทัพ ผมแลกอันนี้ นี่ หินสกัดขั้นสูงต้องใช้นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็แลกตัวที่ยังไม่เคยมีนะครับ คือที่มันขึ้นสีเขียว สีฟ้าเนี่ย สีฟ้าสีเขียวเนี่ย แลกมา อ้าว เตียวหุย ขาดอีก4 อ้าว กดไปครับเนี่ย ครบ80แล้ว เนี่ย ซุนเกียน เดี๋ยวขอไล่ดูอ้วนเซี่ยวด้วย โอ้โห นั่นแหละครับ กดไป นั่นแหละ อุ้ย ไม่พอแล้ว เห็นไหม ไม่พอแล้ว อ่ะ มา ตรงนี้ก็กองทัพก็เหมือนเดิม เห็นไหม ผมต้องบูชา 200 นะ เพื่อที่จะเอาเนี่ยแหละ เห็นไหม ผมแล้วบอกแล้วว่าแต้มมันไม่พอ มันต้องใช้นี่ เห็นไหม กดไอ้นี่ได้ 3,000 เชียวนะ เพื่อนๆ เนี่ย สนับสนุนก็ขอมา นี่ ขอมา นี่ อ้วนเซียว แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นครับ ต่อหาตัวแดงๆครับ ทีนี้หาตัวแดงๆ ล็อกอิน วันที่4 มีหัวหยง อ้าว หัวหยง นี่ครับ วิธีการเล่นของผมนะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ ให้ถูกเยอะๆเนี่ย เพื่อนๆ เอาจำนวน เอาอัตราชดเชยน้อยๆเข้าไว้นะ คือ 2 กับ 4 นะครับ เนี่ย แต่ว่าผมเนี่ยชอบเล่นเสี่ยงดวง ผมจะเอาอันเยอะๆมานะครับ คือ 20 อุ้ย ปัจจุบันมี2เหรอ โอ้โห มา 20 กับ 7 เนี่ยครับ มันเล่นได้2แบบนะครับ เล่นได้2แบบ มา เติมแรก มา แล้วก็มีอะไรอีก หีบสตาร์ อีเวนต์ เนี่ยครับเพื่อนๆ ไอ้ระดมพลเนี่ยจริงๆถ้ากดมาได้ วิโจโฉ เขาน่าจะแจกโจโฉเปล่าเนี่ยเพราะมันครบ 3,000 แล้วอะ น่าจะแจกโจโฉเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะเนี่ยจำนวนระดมพลกองทัพสะสมถึงที่กำหนดได้รับขุนพลรางวัลอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะได้โจโฉนะเนี่ยมัน 3,000 ครบ 3,000 แล้วอะแล้วถ้าของจกก็ครบ 3,000 อีกก็ได้จูล่งนะเนี่ย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวต้องดูก่อน เติมเงินต่อเนื่อง แลกจำกัดเวลา ไหนไหนมีอะไรอีก ล็อกอินทุกวันรับไปแล้วนี่หว่ามาเติม มาโอ้ของเราโอ้โหอยู่อันดับ3ซะแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องไอ้นั่นมาก ผมขอดูไอ้นี้นิดนึง จดหมายนิดนึงว่าเขานี่ครับเขาแจกโจโฉมาเห็นไหมระดมพลระดมไพร่พลเห็นไหม รับสมัครถึง 3,000 เนี่ยแจกโจโฉมาแล้วโอ้ดีแจ่มแจ่มเลย รางวัลลาดตระเวนครับ มาเนี่ยครับ กดไปพร้อมๆกันนะอ้าวกดจูโล่งมา มีอะไรอีกเล่าปีมา แล้วก็อุยซี เนี่ยครับอย่างนี้ แล้วก็มาไล่ดูต่อจุดไฟเผาวิญญาณ เช็คชื่อวันที่4กิจ7วันอ้าวกดรับไปทำภารกิจ อ้าวกดรับไป ครึ่งราคาซื้อเหมือนเดิมครับนี่ มา มีอะไรอีกไม่มีอะไรแล้ว ม้วนภาพก็ไม่มีอะไร นี่ครับ แล้วก็ที่เหลือก็นี่ครับ ทำการผจญภัย อันดับเราก็ขึ้นอยู่ประมาณเนี้ยแหละอุ้ยสู้แพ้เหรอเนี่ยเอ้ยไม่เป็นไร เราก็แค่เก็บไอ้นี่ไปนะ ขอลองดูหน่อย โอ้จูลงเหมือนกันอ๋อเราเข้าทีม3เข้าพลังลบน้อยกว่าแต่เข้าทีม3นะก็เลย สู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ทีม3นี่บางทีเราก็สู้ได้ ไม่เป็นไร โอ้ ไป เอาให้พอทำเลเวลได้นะครับมานี่กวาดล้าง หาลบ โอเค เนี่ยครับ ฝ่าด่านขุนพล อึ๊บสำเร็จ เนี่ยครับเพื่อที่จะทำภารกิจตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเหมือนเดิมเห็นไหม เพราะมันได้ EXP เยอะนะตรงเนี้ยเนี่ยได้ EXP เยอะมาเนี่ย ทำไป อัพเวลไปเนี่ยครับ แถมได้รับตั๋วด้วยอุ้ยมีความฮิตด้วยค่าความฮิตอ๋อโอเคมามอบสติ 20 ครั้งให้เพื่อนเอามอบสติ แล้วก็รับสติมา อัพเลเวลขุนพล1ครั้ง อ้าวเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมอัพเลเวล ไป อัปเกรดอุปกรณ์1ครั้งอ้าวอัปเกรด เนี่ยครับที่เราบางทีสู้แพ้เพราะเรายังไม่ได้อัพของพวกนี้นะผมก็ไม่ได้อัพลืมอัพไป เดี๋ยวค่อยมาอัพเพิ่มนะ เนี่ยครับของพวกนี้ทำให้พลังรบเราเพิ่มขึ้นมาเห็นไหม เนี่ย ทั้งนั้น มากดไลค์ผู้เล่นกดแบบสุ่มๆ นี่ สกัดอุปกรณ์ จูล่งสกัดได้โอเคสกัดให้เน้นสกัดให้จูล่งก่อนนะครับ อัปเกรดสมบัติ1ครั้ง อัปเกรดให้เจ้าเล่าปีกับจูล่งไป เนี่ยครับ ท้ารบ Dungeon Story สำเร็จ10ครั้ง ท้ารบไปเลย นี่ครับเวลาท้ารบ dungeon มันจะมีหานหนานบุกด้วยนะ เอาอีกหนึ่ง เอาให้ครบ เนี่ยมาพอมันขึ้นอย่างนี้เพื่อนๆไปปราบปรามนะแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับอย่าลืมว่าจะต้องกดแชร์ด้วยนะแล้วก็ตีนะครับแต่ว่าอันนี้โอเคเพื่อนๆกด แบ่งปันก่อนนะ แล้วก็ค่อยตีนะครับตีรวดเดียวนี่เป็นอย่างนี้ เพราะว่าอะไรอย่าลืมกดแชร์เดี๋ยวรับของก่อนเพื่อนๆต้องกดแชร์ก่อนนะเพราะว่าอะไรครับ อ้าว level up แล้ว เดี๋ยวผมบอกให้ สาเหตุที่ต้องกดแชร์ก่อนเพราะว่านี่ครับกิจ7วันเห็นไหมว่า เดี๋ยวดูนะ นี่ครับแชร์เห็นไหมมันมีบอกด้วยว่าแชร์หาหนานบุก5ครั้งด้วยและเนี่ยครับมีแชร์เห็นไหมแชร์10ครั้งแชร์15ครั้งด้วยนะครับมันก็จะได้ไอ้พวกนี้มานะเพราะนั้นนี่ เราควรแชร์ก่อนตีด้วยนะครับผม มาต่อทำภารกิจต่อเนี่ย แป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหมก็ได้แล้วเนี่ยพเนจร20ครั้งรับสมัครขุนพล5ครั้งอ้าวกดฟรีไป1นี่ ฟรีตรงนี้ก็ฟรีด้วยนะ มาแล้วก็ผมจะเอาโจ๊กโก๊กนะไป10ที มา ของตรง มาผมจะกดอีก10นะเพราะว่าครั้งแรกส่วนลด 30% กด อุยซีอ้าวดีเลย เนี่ยครับเนี่ยก็ได้มาเพิ่มอีกแล้วเดี๋ยวก็ถึง 3,000 อีกแล้วนี่ 1,300 แล้ว นี่ครับอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าร่วมงานเลี้ยง เนี่ยเหลือแค่3อันนะเดี๋ยวผมก็ไปพเนจรก็เนี่ย ครับพเนจรผมไปถึงนี่แล้วนะหัวโตแล้วนะเนี่ยพเนจร เนี่ย <laughs> เนี่ยครับพเนจร เนี่ยแป๊บเดียวก็ครบแล้วแป๊บเดียวก็ครบแล้ว ห้องเรียนนวกรรมสามก๊กฝีมือคู่คุณธรรมไม่มีใครอยู่ในสามเต๋อก็ดูเลยเล่าปี่จูล่งกวนอูจิวยี่เหรอก็เป็นเล่าปี่ครับ ไป เนี่ยวุ่นวายลกเอี้ยงกดเลยก็ได้แต่บางทีไม่ต้องกดนะ เนี่ยครับพอ ครบแล้วเนี่ยได้รับแล้วหมดเห็นไหมครบแล้ววันนี้เหลือแต่งานเลี้ยงกับอะไรประมูลกองทัพที่มันเป็นต้องช่วง 11 โมงนะแค่นี้จบเลย วันนี้นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเหลือเพื่อนๆก็มาใช้เนี่ยมาใช้ยากำลังต่อเพื่ออัพเลเวลนะครับอัพเลเวลจะได้เลเวล50แล้วก็เนี่ยครับสกัดสมบัติเปิดขึ้นมานี่เลยแค่นี้จบเลยนะครับมาจับรางวัลหน่อยเมื่อครบเห็นไหมครบ100 active ครบ120จับรางวัลได้อ้าวนี่ครับขุนพลทองเนี่ยครับเก็บขุนพลทองมานะ นี่ จบแล้วจบแล้ว ที่เหลือ โหอยากได้เลเวล50ไวๆว่ะอีกสักหน่อยไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอหัวต้นเราสู้ได้เปล่าวะ มามีฮิวอย่างน้อย นี่โอเคชนะอยู่ ไปครับไป อีกึม ข้ามไป เอ้า สู้ไม่ได้ ไม่เป็นไร สู้ไม่ได้ก็ กวาดล้างไป อยากได้ level up ว่ะ เนี่ยครับ อยากได้เลเวล50เลเวล50มันจะปลด อุ๊ย มาหานายบุกไปปราบปราม แล้วก็ ของดูเรามีเหลืออยู่4อันว่ะ คลิกเดียวแบ่งปันไป แล้วก็โจมตีเสริมกำลังไปเลย ปึ้ง เนี่ยครับ ใช้คูณ2นะ โอเค อ้าว หมดแล้วนี่ว่า หมดแล้วก็นี่ครับ เติมได้ครับ เติมไป โอเค เนี่ยครับ คลิกเดียวรับมา แล้วก็รับของรางวัล เนี่ยครับ มา ตี เนี่ย ครบ10ครั้งก็จะได้ของได้อะไร ครบ20ครั้งก็จะได้ไอ้เนี่ยมา เนี่ย ได้ของดีฟรีๆมา เนี่ยครับ นี่ มีแค่นี้ เอ้ย เราเร็ว ใกล้เร็ว50อย่างวะ โอ้โห อีกครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน เดี๋ยวหมดเวลานะ เราก็จะเอา สั้นๆ ไม่ยาวมาก เอาเตรียมหุยมา นี่ อย่างนี้ เดี๋ยวเราก็มาจัดทีมเพิ่มนะ มันต้องใช้เตียวหุยเห็นไหม ต้องมีกวนอู มีเตียวหุยเห็นไหม นี่ มันก็บวกพัฒนาการเพิ่ม เนี่ย จูล่ง ต้องการม้าเฉียว มีเตียวหุยแล้วก็ม้าเฉียวนี่หว่า ไอของนี้มันเล่าปีเหรอ นี่ครับ อ๋อ เล่าปี เล่าปีก็เก่งขึ้น ไม่เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเพิ่ม ผมเอานี่ก่อนแล้วกัน ผมเอาม้าเฉียวก่อน มันเน้นจูล่งก่อน เห็นไหม พลังรบเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะ เส้นทางหัวหยง มา เราเพิ่มได้แล้ว ใส่ไปเลย เต็มแม็ก เนี่ยครับ ใส่เต็มแม็ก ไม่สน มา เนี่ยครับ จบแล้ว วันนี้น่าจะหมดแล้วล่ะ เนี่ยครับ พลังรบก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะ เป็นเท่าไหร่ละ มันดูไงวะ เนี่ยมันโดนบังอยู่นะ 29 นะครับ 29 นี่ 29 นะครับ จริงๆ อัพต่อได้อีกนะ อัพเกรด อัพเลเวล เนี่ย ค่อยๆ อัพตัวละครไปเรื่อยนะครับ มา อัพตัวละครไปเรื่อย เนี่ย สกัด เล่าปี อย่างเงี้ยเนี่ยครับขึ้นมาแล้ว 3,000K แล้วเนี่ยประมาณอย่างเงี้ย อัพงี้ไปเรื่อยนะครับก็เนี่ยครับเทียบกับอันดับของเรา36แล้วเนี่ยครับ อันดับของเรา36แต่ตอนนี้ยังวัดกันไม่ได้นะว่าจะเก่งหรือยังไม่เก่งนะครับก็เดี๋ยวเราตีคนพลังน้อยกว่าให้ดูสักนิดหน่อย28เอาพลังใกล้เคียงกันน้อยกว่าแต่ใกล้เคียงกัน แต่ยังพอสู้ไม่ได้พลิกแพ้ชนะอยู่นะนี่ครับแต่มาเริ่มเนี่ยครับจูล่ง โอ้โหเนี่ยครับกำเหลงไม่ใช่เก่งไม่ใช่กลางๆนะเก่งนะครับเนี่ยครับเราจะยังแพ้โรมาตะอยู่นะเรายังแพ้โรมาตะอยู่นะครับ ยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับเพราะนั้นนี่การอย่างนี้ถึงเขาพลังน้อยกว่าแต่เขามีโรมาตะ เราก็ยังสู้ไม่ไหวอยู่นะ แต่ก็มีบางครั้งที่เราอาจจะสู้ได้นะครับอย่างนี้พอสู้ได้อยู่เพราะจูโล่งเราก็เก่งใช้ได้ มา โอ้หัวหยงมาครับ ข้อดีของพลังลบ CP เยอะก็คือเราได้เปิดก่อนนะครับพอเราได้เปิดก่อนเนี่ยเราก็ค่อนข้างได้เปรียบนิดนึง มา นี่ครับเตมา เรามีตัวฮิวมาช่วยอยู่แล้ว มา นี่ครับเดี๋ยวจูโล่งมาแล้วครับ จูโล่งยิ่งตียิ่งแรงนะครับ เนี่ยจูโล่งยิ่งตียิ่งแรงนะ เนี่ยครับ คูณ4เห็นไหม damage คูณ4ไปนี่ มา อย่างนี้ยังพอก็ยังพอสู้ได้ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่จะสู้ได้แน่นอนถ้าโอ้แต่ถ้ามีเสี่ยวเกี้ยวอย่างนี้อาจจะสู้ยากนะ นี่ครับสู้ยากแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยว รอดูนะครับ ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยว เราจะเล่นสูตรไม่เล่นเสี่ยวเกี้ยวนะครับผมจะเล่นแบบไม่เล่นเสี่ยวเกี้ยวให้ดูนะครับว่ามันยังพอ ไหวไหมนะ ผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่าเราก็ทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวจะลองดู มานี่ครับตัว damage หลักอ๋อเขายังอยู่นะครับ นี่มาฮิวมายังฮิวไม่แรงนะครับไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆไปเรื่อยนะครับยังมีอะไรต้องอัพอีกเยอะนะครับ มา คือเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยมันดีมากนะมันมีโล่นะแต่ว่าเนี่ยครับ มันถูกแก้ทางด้วย ถุงแดงนะถุงแดงของโจโฉเท่านั้นแค่นั้นเองนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปเนี่ยครับยังพอให้ตีอยู่โอ้เจอซุนเซ็กด้วยแต่ว่าโอ้โหเราดันไปตีโดนตัวเสี่ยวเกี้ยวธรรมดานะไม่เป็นไรนี่ครับ เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยนี่แหละ มาต่อครับต่อ มานี่ครับ เขาก็มีฮิวเหมือนกันเว้ยนี่ครับซุนเซ็กต้องเล่นคู่ฮิวนะ มา ต่อ มาจูลงนี่ครับตีมาตายหนึ่งแล้วมาซุนเซ็กเขาก็เอาเราเหมือนกัน ยังไม่ตายโอเคอุยซียังอยู่ครับฮิวมา นั่นละ มาต่อเลยจูลงนี่ครับบวกคูณ5เข้าไปแล้วนะครับคูณ5เข้าไปแล้ว damage นะ damage มา คูณ6แล้ว เนี่ยครับมาต่อไป ปึ้งหน้าซุนเซ็กโอ้โหตายไปเลยซุนเซ็กตายไปเลยเนี่ยครับ จูลงยิ่งอยู่นานยิ่งตีแรงนะครับผม ไป เนี่ยครับ จะประมาณนี้นะประมาณนี้ก็เดี๋ยวให้ดูเพียงเท่านี้แล้วกันเนี่ยครับดูความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะที่เหลือเพื่อนๆก็ใช้เนี่ยมีเวลาก็ใช้ยากำลังไปนะครับจะได้อัพเลเวล50แล้วก็จะมาสกัดสมบัติเพิ่มได้อีกนะครับก็พลังรบก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเอาละครับก็วันนี้แมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับโยโย่ ไป